เซเว่นออยล์ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพ ส่งตรงจากโรงงาน DOD Biotech โรงงานผลิตอาหารเสริมแบบ ODM ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พร้อมผู้เชี่ยวชาญดูแลการผลิตในทุกขั้นตอน โดยมีทีมนักวิจัยทำการศึกษา ค้นคว้า และพัฒนา เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพ ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้คนที่อยากมีสุขภาพดี ด้วยสารสกัดจากน้ำมัน 7 ชนิด 1. น้ำมันมะพร้าว ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดหัวใจ โดยการไปเพิ่มระดับไขมันดีในเลือด 2. น้ำมันงาม้อน มีโอเมก้า 3 ที่จะช่วยเสริมสร้างและพัฒนาระบบประสาทและสมอง 3. น้ำมันถั่วดาวอินคา ช่วยลดปริมาณไตรกลีเซอไรด์ ลดปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือด ลดความดันโลหิตสูง ลดความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ 4. น้ำมันงาดำ เซซามินในงาดำ ช่วยป้องกันและรักษาโรคข้อเสื่อม เพิ่มความสามารถของเซลล์ในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อและกระดูก 5. น้ำมันดอกคำฝอย เป็นแหล่งของ CLA มีส่วนช่วยในการเผาผลาญไขมันส่วนเกิน 6. น้ำมันรำข้าว แกมมาโอไรซานอลในน้ำมันรำข้าว สามารถต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดการเสื่อมสภาพของเซลล์ในร่างกายที่ทำให้ดูแก่ก่อนวัย ช่วยเสริมสร้างและป้องกันการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ที่ผิดปกติ หรือที่เรียกว่าเซลล์มะเร็ง 7. น้ำมันกระเทียม สารอะลิอินที่อยู่ในเนื้อกระเทียมมีส่วนช่วยลดความดันโลหิต ลดระดับน้ำตาลกลูโคสในเลือด ช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัว และเคอร์คูมินอยด์ในสารสกัดจากขมิ้นชัน ที่ช่วยไปยับยั้งการสร้างเอนไซม์ซึ่งเกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์สารที่ก่อให้เกิดการอักเสบ เมื่อน้ำมันทั้ง 7 ชนิดรวมกับสารสกัดจากขมิ้นชัน จึงเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพอย่างครอบคลุมทั้งร่างกายที่ปลอดภัย ผ่านการตรวจสอบผลิตภัณฑ์จากคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข และได้มาตรฐานสากล เซเว่นออยล์